ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับห่วงที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆ เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก สามสิบ เป็นต้นไป ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพต่อไปตามปกติ ให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับข้าราชการทหารตำรวจอาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการของหน่วย ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง จากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติแต่เพียงผู้เดียว สำหรับคณะทูตานุทูตสถานกงสุล องค์กรระหว่างประเทศ รวมทั้ง ชาวต่างประเทศที่พำนักอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทย คณะรักษาความสงบแห่งชาติจะได้ให้ความคุ้มครอง และขอยืนยันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทย กับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆยังเป็นไปตามปกติ ตามที่รัฐบาลชุดเดิมได้ดำเนินการไว้ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จะยึดมั่นในความจงรักภักดี และจะปกป้องเทิดทูน ดำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทย และทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด